เก็บไว้ในใจเอาไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคน แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมีสิบสี่ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป
ขอเพลงรักหนึ่งเพลงค่ะ คิดว่านุ่นก็อยากได้ยินเหมือนกันว่าพี่ K.Golf จะร้องเพลงอะไรให้นุ่นฟัง
แค่วินาท
เก็บไว้ในใจเอาไว้เซอีร์ไพรส์ดีกว่า
เดียว
เนาะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แค่เพียงฉันได้พบ
นะ
กอล์ฟรอดโดยที่ไม่ต้องใช้ขาค่ะ แต่ว่าใช้หน้าอกรอด
รักแม่นุ่นแค่ไหน กินแค่นั้น
จริงๆเหล้าขาวเนี่ยบ้านผมถือมากเลยนะ เป็นน้ำที่ซื่อสัตย์เหมือนกับเจ้าบ่าว ไม่ มันมันไม่แบ่งวันไอ้ชั้นวรรณะนุ ไม่ว่ายศชั้นใหญ่สูงชาวบ้านพลเรือนใครกินก็เมา แสดงถึงความจริงใจเหมือนเจ้าบ่าวมาวันนี้ ทุกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดไม่หมดนี่ดูนะครับ
กัน
อันนี้รู้จัก
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ไม่ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียง
เนี่ยนะครับเจอกันยังไงเนาะผมเล่าคร่าวๆพอนะครับ ก็จะเจอกัน ไปเที่ยวครับเนาะพอไปเที่ยวแล้วไปเจอ เขาถ่ายรูปอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไปติดตามเฮ้ยเขาต้องโพสต์แล้วก็ ปักหมุดไว้ตรงนี้แน่เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็ไปติดตามนะครับจนกระทั่งเจอในเฟซนะครับก็พยายามหยอดไปเรื่อย หยอดไปหนึ่งเดือนตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่สุดท้ายก็ประสบผลสำเร็จครับ
กัน
สรุปแล้วเป็นโคนันยอดนักสืบ
ใช่อ๋อใช้วิธี
ก็ส่วนเอ่อ story ความรักนะคะ ก็จากที่เจ้าบ่าวนะคะเอ่อตามจีบอยู่สักพักเลยก็คือไม่ได้สนใจเลยนะคะ ที่แรกก็คิดว่าก็รู้สึกรำคาญแหละ ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงแบบ ตื้อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักทักมาเรื่อยๆจนเราก็รู้สึกว่าแบบ ลองลองลองคุยดูซิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็คือแบบ เห็นเขา ไปเที่ยวค่ะ ก็คือภาคเหนือเราใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวอยู่แล้วนะคะเราก็คือแบบว่าเห็นเจ้าบ่าวแบบโพสต์ที่เที่ยวแถวเพชรบูรณ์หรือว่าภูทับเบิกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยแล้วก็เลยทักไปแซวว่าหยุดเหรออะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวด้วยได้ไหม
มีหยอดนะครับมีหยอด
เออก็คือแบบก็แค่ทักทักไปอะค่ะ ก็คือแบบพอดีเขาหยุดพอดีช่วงนั้นเขาก็เลยแบบ ได้สิถ้ามาเที่ยวก็คือจะเป็นไกด์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เป็นจุดแรกที่เราแบบได้พบกันค่ะ